สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมขออนุญาตเยียะอาหารเหนือซ้ำแหมหนึ่งรอบนะครับ นั่นก็คือคั่วดอกแคนา หรือว่ายำดอกแคนานะครับ ดอกแคนา ดอกแคป่านะครับ ภาษากลางนี่น่าจะฮ้องอี้เนาะ แต่ว่าบ้านผมฮ้องว่าดอกแกนะครับ ที่จริงมันเป็นดอกแกที่แบบว่าขึ้นในป่าหรือว่าอย่างอี้นะ แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้นะครับ หมู่บ้านจัดสรรส่วนใหญ่เปิ้นเอาต้นไม้เนี่ยมาปลูกในหมู่บ้านเนาะ ประจวบเหมาะกับหมู่บ้านผมมันมีตวย โอ้โห หลายสิบต้นเลยอะ ผมเดินไปตังนอกนี่หันหล่นเต็มปื๊ดเลยนะครับ ก็เลยแบบ โอ้ อันนี้มีกลิ่นตลอดละนะครับ มีกลิ่นตลอด มันจะออกในช่วงปลายฤดูหนาวถึงฤดูร้อนนะครับ พอว่าฤดูฝนมันก็บ่มีแล้ว ก็คือปีหนึ่งมันมีประมาณ 3-4 เดือนเนาะ ก็เลยวันนี้อยากจะกินซ้ำ ครั้งที่แล้วใจ๊กระทะอันนี้ กระทะอลูมิเนียมนะครับ เบอร์ 14 ทำ วันนี้จะใจ๊อันนี้เด้อ จะใจ๊กระทะ tefal ของ tefal ทำนะครับ อันนี้น่าจะบ่ติดกระทะเต้าใดนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงผมเตรียมไว้ละ ยกเว้นดอกแคนา ไป เดี๋ยวจะปาไปเก็บนะครับ หน้าบ้านนี่บ่ได้นะครับ ไปดูว่ามันหล่นจะใดเอียกะ ไป นี่ครับ ต้นดอกแคนาในหมู่บ้านนะล่ะ เนี่ยนะครับ คือมันหล่นแบบอี้เลย เก็บได้เลยนะครับ นักขนาด สงสัยเปิ้นบ่กินกัน เปิ้นอาจจะบ่ฮู้จัก ทีแรกว่าจะไปเก็บหลายๆต้นเลยนะ อันนี้ต้นหน้าบ้านตัวเก่าต้นเดียว <laughs> เนี่ยนะครับ นักขนาด เดี๋ยวลองเก็บต้นนี้ก่อน ถ้ามันได้นักปอแล้วก็ปอละ ในหมู่บ้านนี่มีเป็นประมาณเป็น 10 ต้นนะครับ เดี๋ยวนี้เปิ้นเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับในหมู่บ้านกันนัก เพราะฉะนั้นมันก็จะหาง่ายเนาะ นี่ ลองมาดูต้นนี้นะครับ อันนี้คือ นักเกินไปนะครับ เอาแค่นิดเดียวก็พอเนาะ นักขนาด นี่นะครับ หล่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเปิ้นก็มาเก็บมากวาดนะครับ ถ้าเฮาบ่เก็บมันนะ ผมก็เก็บ เอาแค่ไปพอผัดหนึ่งถ้วยก็ปอนะครับ กำมือเดียวตัวกำเอาไว้ละ พอละ แค่นี้พอ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ ได้มาแล้วครับ เรียบร้อยละ กำเดียวบ่ได้นะ เนี่ย อันนี้ก็คือเก็บมากำเดียวบ่ได้ ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่ได้หายากเนาะ อ่ะ พอได้มาแล้วเนี่ยจะได้ต่อมา นี่นะครับ กำหนึ่ง นักแต๊นักว่านะครับ นี่ ได้มาแล้วหนึ่งกำ เครื่องปรุง เครื่องแกงมีอย่างพ่อง อันนี้ หอมแดงเนาะเดี๋ยวผมจะเอาตำกับพริกนะครับพริกแห้งนะครับแล้วก็มีข่าโตยอันนี้ที่จริงไผ่จะซอยใส่กันได้เด้อตอนหลังๆนะที่จริงมันต้องมีผักชีตัว ผมไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้น้ำปลาร้านะครับไผ่มีปลาร้าเป็นตัวจะเอาไปหมกก่อนก็ได้นะ วันนี้ขี้ขานเนี่ยนะอันนี้กระเทียมเจียวเดี๋ยวนี้เปิ้นเจียวกระเทียมขายแบบอี้แล้วนะครับในเซเว่นยังมีเลยที่มันเป็นห่อนะ อันนี้ผมจะใส่กะปิไปตัวเด้อนะครับอันนี้บ่เหมือนครั้งที่แล้วนะ อันนี้เป็นกระเทียมสับเดี๋ยวผมจะผัดไปเลยนะครับมีแค่นี้อย่างอื่นมันก็จะมีรสดีผงชูรสเนาะแล้วก็น้ำมันพืชเอาไว้ผัดบ่ได้นะครับอ่ะ ระหว่างที่เรา อ่ะก็เดี๋ยวก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะอันนี้นะผมจะแกะแบบอี้ นะครับแล้วก็เอาเกสรมันออกแบบอี้เกสรมันเอาบะกินเนาะ เราจะเอาแค่นี้นะครับไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปลวกนะครับอันอื่นเราต้องตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลวกในนี้เลยเด้อ ลวกกับกระทะอันนี้แหละ ตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปลวกนะครับมาเอาเกสรออกต่อ เอาออกทั้งหมดกุอันเลยนะครับ เกสรเราไม่เอา มันกินไม่ได้ อ่ะอันนี้หลังจากเขาเอาเกสรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้นักแบบอี้เลยนะครับแต่เขาเอาไปลวกเนี่ยมันจะยอบลงแหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเนาะ ล้างนี่ก็คือล้างเอาเศษฝุ่นเศษอย่างอาจจะมีเศษใบมงใบไม้อย่างเกาะนะครับ น้ำกำลังเดือดพอดีนะครับ ลงไปเลย เราจะลวกประมาณสัก5นาทีนะครับจับเวลาสัก5นาทีเนาะถ้าลวกเมินกว่านี้เดี๋ยวมันจะขมนะครับ ลวกประมาณสัก5นาทีพอแล้ว อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปโขลกพริกแกงแล้วเด้อ อันนี้ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับนิดเดียวไปได้นะ ข่านะครับ หอมแดง พริกแห้งใส่ไปเลยทีนี้เขาก็โขลกให้มัน ละเอียดเลยครับ พอพริกเริ่มเหลือกนะครับผมจะใส่นี่ไปเลยกะปินะครับ แล้วก็ แคบหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยอันนี้มันจะเป็นตัวทำให้ พริกแกงมันนัวนะครับ ประมาณนี้ หลังจากเลือกได้ประมาณอี้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาร้าไปอันดับสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันเวลามันต่ำมันจะกระเด็นเนาะ ก็ใช้วิธีแบบ เนี่ยบดๆเอาก็ได้ครับ โอเคพริกแกงเรียบร้อยละ พอโขลกพริกแกงเสร็จอันนี้มันก็ครบ5 นาทีพอดีเนาะ เดี๋ยวเอานี้ไปลวก เอาไปใส่น้ำเย็นนะครับ เราจะ ล้าง น้ำสัก2 รอบ มันร้อนอยู่เนาะ เหมือนกับว่าเราเอาไปนอกน้ำให้มันแบบหายร้อนนะครับ ร้อนอยู่เด้อ พอล้างน้ำแล้วเราก็จะบีบเอาเฉพาะ ดอกแคนะครับ เอาน้ำออกทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้นะ ตะกี้ดูเหมือนนักขนาดนะ เหลือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปซอย ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาศัยการกดลงอย่างนี้เนาะ มันจะลื่นๆหน่อย เรียบร้อยประมาณนี้ พร้อมที่จะเอาไปผัดละ หลังจากตั้งกระทะเปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำมันประมาณสัก2 ช้อนนะครับ2 หรือ 3 โอ้โหกะเอานะครับกะเอา กระเทียมเนาะผมจะเอากระเทียมลงไปผัด ผมจะเจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนนะ เสร็จแล้วก็เอา พริกแกงนะครับ ลงไปคั่วนะครับ ไปคั่วเลย ไฟมันแรงไปเบาหน่อย ต่อไปก็จะเป็นดอกแคนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันสุกเนาะ พอใกล้จะสุกแล้วผมจะปรุงรสนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรสดีนะครับ ผมจะตัดด้วยน้ำตาลนิดหนึ่ง อันนี้ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ รู้สึกว่ากระทะอันนี้จะบะติดเลยเนาะ กระทะต้มผัดแกงทอดได้หมดนะครับ กระทะอันนี้ แต่ขอให้ใช้ ทัพพีแบบนี้นะครับไม่ใช่ทัพพีสแตนเลสนะ จะทำให้มันแบบ มีรอยขูดขีดนะครับ ผมว่ามันเซ็ตแล้วนะ โอเค เอาไปใส่ถ้วย นี่คืออาหารเหนือแต๊ๆเลยนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าพี่น้องตางอีสานเปิ้นเอาดอกแคนาไปทำเมนูอะหยังนะครับ แต่คนเหนือส่วนใหญ่จะเอาไปทำแบบอี้ แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกอีกเมนูหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอากระเทียมเจียวเข้าโรยเลย เดี๋ยวนี้บ่ต้องเจียวเองนะครับ หอมอยู่นะ กระเทียมเจียวตี้เปิ้นทำขายเนี่ยมันก็หอมอยู่ แล้วก็เอาแคบหมูโรยก็ได้ครับ แคบหมูเนี่ยจะเป็นแคบหมูติดมันนะ บ่ใจ้แคบหมูไร้มันนะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ผัดดอกแคนา หรือว่าคั่วดอกแคนา นี่เป็นอาหารเหนือเนาะ โอเค เดี๋ยวยังมีเมนูอื่นๆ อยู่นะครับ ขอบคุณครับ